เข้าไปด้วย
ไม่เข้ามาใช่ปะ
เข้าเข้าเข้าดีกว่า เฮ้ยคุณขับรถนิ่มมากเลยอะ
ถ้าพูดก็ถามว่าคุย
นี่นี่เออ มันต้องอย่างนี้เลยเออปุ๊บพูดแล้วจะหาว่าคุย เอาเอาออกมาเลยนี่ มือเดียวเลย
แน่เออ
นี่นี่ อันดับหนึ่งของประเทศเหรอ Power on
ครั้งแรก
ครั้งแรกฮ่าครั้งแรกตายตายตาย
แล้วหนูต้องขำไหมอ่ะหนูตลกอ่ะ หนูตลก
อ่า
หนูแล้วเขาเขา
คุณพระคุณเจ้ารักษาตาย
เธอแล้วเขาขำได้ปะ
แค่ยิ้มแบบ
เธอสายไวเลสผูก
ขับได้
ฮะ
เฮ้ยผมผมมีบาดแผลอะไรป่ะพี่
โอเค เลือดที่ปากเลือดที่ปาก เลือดที่ปากแมวเหรอ
นี่ คุณขับรถนิ่มมากเลยอะไม่น่าเชื่อ
ถ้าพูดก็จะหาว่าคุย
อันดับหนึ่งของประเทศเลยเหรอ
ครั้งแรก
ฮะ ครั้ง ครั้งแรกเหรอนี่คือครั้งแรกของคุณเหรอ โอ้ตาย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 นี่ผมยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยยังอยู่ใช่ไหมหรือหรือหรือว่าเออเดี๋ยวนะ ครั้งแรกเหรอ คุณ
สบายมาก
คุณ โอ้ย ก็ให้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 ผมขับไหม
ไม่เป็นไร ขับได้ สบายมาก ชิว
โอ้ยคุณคุณ นี่ แบบผมว่าให้ผมขับดีกว่าไหมคุณ
ๆอืม นี่ ชิลมากคุณ
เบรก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  เบรกเบรก ครั้งแรกเหรอนี่คือครั้งแรกของคุณเหรอ โอ้โห ครั้งแรกเหรอโอ้ โหครั้งแรกเหรอ
เอาพลังมาจากไหนวะฮะ